เมืองโบราณศรีเทพอายุราว สองพัน ปี เมืองโบราณศรีเทพเป็นเมืองโบราณที่สำคัญในเส้นทางเครือข่ายทางการค้าและวัฒนธรรมสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แสดงออกถึงภูมิปัญญาในการเลือกสรรชัยภูมิที่ตั้งอันเป็นจุดเชื่อมโยงผสมผสานการแพร่กระจายทางวัฒนธรรมและการแลกเปลี่ยนสินค้าภายในและระหว่างภูมิภาคที่มีพัฒนามาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทวารวดีและวัฒนธรรมแบบเขมรโบราณซึ่งก่อตัวขึ้นจากชุมชนหมู่บ้านเกษตรกรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักเมื่อ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วอันเป็นความชาญฉลาดของมนุษย์ในการเลือกสรรชัยภูมิที่ตั้งของชุมชนในพื้นที่ที่สามารถควบคุมเส้นทางทางธรรมชาติใช้เป็นเส้นทางผ่านเทือกเขาเพชรบูรณ์ซึ่งเปรียบเสมือนประตูเชื่อมระหว่างดินแดนด้านตะวันออกที่ราบลุ่มภาคกลางกับดินแดนที่ราบสูงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอาจรวมถึงพื้นที่ทางด้านตะวันออกและตะวันตกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยชุมชนก่อนประวัติศาสตร์แห่งนี้เป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญในเส้นทางการแลกเปลี่ยนทรัพยากรด้านโลหกรรมที่สำคัญของประเทศไทยในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายและพัฒนาเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าและวัฒนธรรมที่เข้มแข็งในพื้นที่ศูนย์กลางของภูมิภาคตอนในของประเทศไทยแสดงถึงภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์และผสมผสานงานศิลปกรรมทางพุทธศาสนาเถรวาทมหายานและศาสนาฮินดูจนมีเอกลักษณ์รูปแบบเฉพาะสกุลช่างของตนเองมีเอกลักษณ์ความงามและความลงตัวซึ่งรู้จักกันในนามสกุลช่างศรีเทพงานประติมากรรมและสถาปัตยกรรมของเมืองโบราณศรีเทพทั้งในช่วงวัฒนธรรมทวารวดีและช่วงวัฒนธรรมเขมรโบราณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ส่งผ่านคติความเชื่อทางศาสนาและรูปแบบศิลปกรรมไปสู่การสร้างสรรค์ศิลปกรรมในสมัยต่อมาเมืองโบราณศรีเทพเจริญรุ่งเรืองอยู่ราวเจ็ดร้อยปีจึงค่อยๆลดความสำคัญลงไปเมื่อประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในห้วงเวลาเดียวกับการล่มสลายของอาณาจักรเขมรพร้อมกับการเกิดศูนย์กลางมหาอำนาจการเมืองใหม่ขึ้นทางตอนเหนือของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่สุโขทัยและในลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่พระนครศรีอยุธยาซึ่งอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้เมืองโบราณศรีเทพลดบทบาทความสำคัญลงจนกระทั่งถูกทิ้งร้างในที่สุด